คอนเทนต์ในวันนี้นะครับทุกคนจะพาทุกคนนะครับมาดูการอัปเดตใหญ่ของ Bun นะครับผม ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็อัปเดตมาถึงเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดสิบสอง แล้วนะครับผมก็เลยอยากจะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันว่า Bun ในเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมบอกเลยว่าสุดจริงนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับ Bun ก่อนนะเผื่อว่ามีหลายๆคนนะครับยังไม่เคยได้ยินนะครับว่า Bun คืออะไรนะนะครับ ก็ Bun เนี่ยจริงๆมันก็คือ JavaScript Runtime แบบ all in one นะครับ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้เร็วกว่า Node.js แล้วก็ Deno หลายเท่าเลยนะครับผม Bun เนี่ยพัฒนาโดยนักพัฒนาที่มีชื่อว่า Jarred Sumner นะนะครับผมแล้วก็เขียนด้วยภาษา Zig นะนะครับ ซึ่งเป็นภาษาระดับล่างที่เน้นความเร็วและประสิทธิภาพสูงนะครับ ทีนี้นะครับผม Bun เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะนะครับ ก็คือ Bun เนี่ยจะรวมทุกอย่างที่นักพัฒนาต้องใช้ไว้ในเครื่องมือเดียวเลยนะครับ ก็อย่างเช่น runtime นะครับ เหมือน Node.js เลยนะนะครับ เอาไว้ run JavaScript TypeScript นะครับ Bundler นะครับ ก็จะเป็นการรวมไฟล์ JavaScript ซี เอส เอส นะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ แทน Webpack ESBuild นะนะครับ สาม ก็คือ Transpiler นะนะครับ ก็คือรองรับ TypeScript เจ เอส เอ็กซ์ โดยที่ไม่ต้องใช้ Babel เลยนะครับ สี่ ก็คือ Package Manager นะนะครับ ก็คืออันเนี้ยจะแทน เอ็น พี เอ็ม แล้วก็ Yarn นะครับ โดยการใช้เป็น Bun install แทนนะนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Test Runner นะ ก็คือ run unit test ได้ในตัวเหมือน Jest นะนะครับ ก็นี่นะครับ สิ่งที่ Bun ทำได้บอกเลยว่าเจ๋งสุดๆนะนะครับ ทีนี้ถัดมาก็คือจุดเด่นของ Bun นะนะครับหนึ่งเลยแน่นอนว่าเรื่องของความเร็ว บอกเลยว่าเร็วกว่า Node.js นะ Bun นะครับ คือเร็วกว่าหลายเท่าเลยในการโหลดไฟล์ run เอช ที ที พี server แล้วก็ติดตั้งแพ็กเกจนะครับ สอง ก็คือใช้ง่ายนะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้คำสั่งที่คล้าย Node นะ อย่างเช่น bun run bun install อะไรแบบนี้นะนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ถ้าใครแบบเป็นสาย Node.js นะนะครับ ถัดมาก็คือรองรับ Node เอ พี ไอ นะครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถใช้งานโค้ดเดิมจาก Node ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะ อย่างเช่นในเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยก็คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดสิบสอง เนี่ยนะครับ ก็คือ Bun เนี่ยจะรองรับความเข้ากันได้ของโค้ด Node.js เนี่ยได้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม แล้วก็ สี่ ก็คือมีฟีเจอร์ในตัวเยอะนะ อย่างเช่น เอช ที ที พี Server Database Client ก็จะเป็น Postgres นะนะครับ ถัดมาก็คือจะเป็น เอส ทรี Client แล้วก็ Test Runner นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผม โอเคครับทีนี้นะครับมาพูดถึงการอัปเดตกันนะครับ เพราะว่าวิดีโอเนี้ยก็ตามชื่อวิดีโอนะ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับของ Bun หนึ่งจุดสอง นะนะครับ อ่ะก็มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าใครที่มาจาก Node.js นะ ใครเป็นสาย Node.js เนี่ย แล้วอยากจะมาใช้ Bun นะครับ ผมบอกเลยว่าปรับตัวไม่ยากเลยนะนะครับ เพราะว่า Bun เนี่ยก็คือมีความเข้ากันได้กับ Node.js มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็คือตั้งแต่ Bun หนึ่งจุดสอง ขึ้นมาเนี่ย เขาจะมุ่งสู่การเป็นตัวแทน Node.js อย่างแท้จริงนะนะครับ โดยการเพิ่มการรองรับมอดูลสำคัญอย่างเช่น Node เอช ที ที พี ทู Node Dgram Node Cluster และก็ Node Clib นะนะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้สามารถ run แอป Node.js ได้อย่างราบรื่นมากขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ถัดมาครับก็คือรองรับ เอส ทรี แล้วก็ Postgres ในตัวนะครับผม ซึ่งก็จะมี bun dot S three A P I นะฮะสำหรับจัดการกับ เอส ทรี Object Storage ที่เขียนด้วย Native Code ทำให้ดาวน์โหลดไฟล์ได้เร็วกว่า Node.js ถึง ห้า เท่านะครับ จากนั้นถัดมานะครับก็คือ bun dot S Q L นะครับ ก็จะเป็น Client S Q L ที่รองรับ PostgreSQL โดยใช้ tagged template literals เพื่อป้องกัน เอส คิว แอล injection นะครับ และมีประสิทธิภาพสูงกว่า Classic ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการอ่านข้อมูลนะนะครับผม จากนั้นถัดมาก็คือ Express.js นะครับ เร็วขึ้น สาม เท่านะนะครับ ก็อันเนี้ยใครที่มาจาก Node.js ก็น่าจะรู้จัก Express Framework อยู่เนาะนะครับ ก็คือเวลาที่เรา run ตัว Express Framework บน Bun หนึ่งจุดสอง เนี่ยนะครับ Bun เนี่ยก็คือจะให้บริการ เอช ที ที พี request ได้เร็วกว่า Node.js ถึง สาม เท่านะนะครับ เพราะว่าเขามีการปรับปรุงใน Node เอช ที ที พี แล้วก็ เอช ที ที พี Server ของ Bun เองนั่นเองนะครับผม จากนั้นถัดมาครับก็คือ log file แบบใหม่นะครับ ก็คือเป็น bun dot log นะนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนจาก log file แบบ binary เนี่ยไปเป็น text based นะครับ ก็คือเป็น JSON C นะนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการอ่านและจัดการใน pull request พร้อมทั้งทำให้ Bun เนี่ย install เร็วขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ซึ่งก็เร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับ ทีนี้ถัดมาครับก็คือเรื่องของ เอช ที เอ็ม แอล import แล้วก็การรวม ซี เอส เอส นะนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ import เอช ที เอ็ม แอล ได้โดยตรงเลยนะครับ พร้อมการรวม JavaScript และ ซี เอส เอส อัตโนมัติ ซึ่งก็เหมาะสำหรับการพัฒนา Front End ที่เรียบง่าย แต่ว่ามีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับก็จะมีฟีเจอร์ใหม่อื่นๆ อีกเยอะแยะเลยนะ ก็ยกตัวอย่างตามนี้นะคร่าวๆนะครับ ก็คือรองรับ bun dot U D P socket นะครับ ก็อันนี้จะเป็นสำหรับการสื่อสารผ่าน ยู ดี พี ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ถัดมาก็คือเพิ่ม bun dot file dot delete method นะครับ หรือว่าคำสั่งตัวนี้นะนะครับ ก็คือจะเป็นคำสั่งสำหรับการลบไฟล์อย่างง่ายดายนะครับ ถัดมาก็คือเพิ่ม bun dot color นะครับ ก็อันนี้จะใช้ในการสำหรับจัดการสีใน ซี เอส เอส และก็ ANSI นะครับ ถัดมาก็คือเพิ่ม bun dot random U U I D V เจ็ด นะครับ ก็อันนี้จะใช้สำหรับการสร้าง U U I D V เจ็ด ที่เหมาะกับการจัดเรียงและฐานข้อมูลนะครับผม โอเคนะ อันนี้ก็คือฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามานะครับ จากนั้นสรุปเลยนะครับทุกคนก็คือ Bun หนึ่งจุดสอง เนี่ยก็คือเรียกได้เลยว่ายกระดับการพัฒนา JavaScript ด้วยความเร็วที่เหนือกว่านะนะครับ แล้วก็ความเข้ากันได้กับ Node.js ที่ดีขึ้นนะครับ และก็มีเครื่องมือในตัวที่ครบเลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็จะเหมาะสำหรับทั้งการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน และระบบ Backend ที่ต้องการประสิทธิภาพสูงนั่นเองนะครับ อ่าโอเคครับทุกคนทีนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดูการติดตั้ง Bun บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะนะครับ อันนี้ก็จริงๆ ง่ายๆเลยนะ ถ้าใครใช้เป็น Linux หรือว่า Mac โอ เอส เนี่ย ทุกคนสามารถ copy command ตัวนี้คำสั่งตัวนี้แล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ หรือใครใช้เป็น Windows นะครับ ก็สามารถใช้คำสั่งนี้ได้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวผม copy ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ย สามารถเปิดนะครับตัว command prompt ขึ้นมานะ อ่าก็ให้ทุกคนเนี่ยเปิด command prompt ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็วางคำสั่งตัวนี้ลงไป กด enter ไปนะครับ แล้วก็รอการติดตั้ง Bun สักครู่หนึ่งนะครับผม อ่า มาดูว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ อ่า เสร็จเรียบร้อยครับ ทุกคนเห็นไหมว่า คือเร็วมาก ๆ นะ Bun หนึ่งจุดสองจุดสิบสอง was installed successfully นะครับผมนี่ครับเขาบอกว่าในการที่เราจะเริ่มใช้งานก็คือให้เรา restart terminal จากนั้นก็พิมพ์ Bun อ่ะ เดี๋ยวผมปิดนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ลองพิมพ์ Bun ดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยฮะ ก็คือสามารถใช้งานได้แล้วเห็นไหม ซึ่งเขาก็จะบอกตรงนี้เลยว่า Bun is a fast JavaScript runtime package manager bundler and test runner นะครับผมนี่ฮะ เราก็สามารถใช้งาน Bun ได้แล้วนะครับผม โอเคครับทุกคนทีนี้เนี่ยจะพาทุกคนนะครับมาลองเขียนโค้ดง่ายๆใน Bun นะนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนดูการติดตั้งโปรเจกต์ใหม่โดยการใช้ Bun นะนะครับ ก็ง่ายมากๆนะ ก็ตรงนี้ให้ทุกคนไปสร้างโฟลเดอร์โปรเจกต์ของทุกคนขึ้นมา แล้วก็เอาใส่มาใน วี เอส Code นะครับ ตอนนี้ผมก็สร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า Bun แล้วนะครับ ทีนี้ให้ทุกคนมาที่ View นะครับ มาที่ Terminal นะครับผม แล้วก็ในการที่เราจะสร้างโปรเจกต์ใหม่ด้วย Bun เนี่ย ก็ง่ายๆเลย ทุกคนสามารถใช้คำสั่ง bun init นะฮะ อ่า แค่นี้เลยนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับถ้าเราใช้เป็น Node.js เนี่ย ก็คือเป็น npm init ใช่ไหมอ่า ซึ่งก็จะคล้ายกันมากนะนะครับ แล้วก็ enter ไปเลย เห็นไหม นี่ฮะ ทุกคนก็จะเห็นว่าพอเรา enter ปุ๊บ เขาก็จะมีให้เรา select a project template นะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับผม เนี่ยว่าจะเป็นแบบ blank ก็คือ project เปล่าๆเลย หรือว่าเป็น React หรือเป็น library นะนะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็จะเลือกเป็น blank แล้วกันนะครับ เพราะว่าจะยกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับ แล้วพามาเขียนโค้ดง่ายๆนะนะครับ อ่ะ ก็กด enter ไป อ่า นี่ฮะ ซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยสร้างโปรเจกต์เสร็จปุ๊บเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีไฟล์นะครับที่เขาสร้างมาให้เราตามนี้เลยนะครับ แล้วก็เขาจะใช้เป็น TypeScript นะ Bun นะครับ อ่า อันนี้ก็ดีมากเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเขียน TypeScript นะครับ เพราะว่าก็เป็นค่า default เลยเห็นไหมนะครับ ก็จะมีตามนี้นะฮะ อ่ะ ทีนี้ครับ เรามาลองดูตัวอย่างการเขียนโค้ดง่ายๆ ก็คือสร้าง เอช ที ที พี server นะนะครับ ก็ให้ทุกคนมาที่ index dot ts นะ ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็จะมีนะครับ เห็นไหมว่าเป็น console log นะครับ เป็นโค้ดเริ่มต้นที่เขาให้เรามานะครับ อ่ะ ทีเนี้ยให้ทุกคนเปลี่ยนนะนะครับ ก็คือให้ทุกคนนะครับ เขียนโค้ดตามผมเลยนะครับ ในการสร้าง เอช ที ที พี server ก็คือเราจะมีการสร้างตัวแปร server แล้วก็มีการใช้คำสั่งตัวนี้ครับ หรือว่าเป็น เอ พี ไอ ตัวนี้ก็คือเป็น bun dot serve นะครับ อ่า ตามนี้นะครับ แล้วก็เราจะมีการกำหนดพอร์ตนะนะครับผม อ่า แล้วก็เป็น สามพัน นะนะครับ แล้วก็จะมีการ fetch นะครับ ซึ่งผมก็จะรับ request มา จากนั้นก็ return new response นะนะครับ อันนี้เราก็จะส่ง response เป็น hello from bun อ่า แบบนี้นะนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือผมจะมีการ console log ก็คือจะเขียนว่า listening On http colon slash slash localhost port สามพัน แบบนี้นะนะครับ อ่า ก็ง่ายๆเลยเห็นไหม เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราจะ run ยังไงก็คือเรามาที่ terminal ก็ทุกคนสามารถใช้คำสั่ง bun run แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ ก็คือ index dot ts นะ อ่า enter ไปปุ๊บ อ่า เห็นไหมทุกคนก็จะเห็นว่าตอนนี้คือ server เนี่ย start แล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าขึ้นว่า listening on U R L ตามนี้ ก็ลอง control แล้วก็คลิกมานะครับ นี่ อ่า ทุกคนก็จะเห็นว่านี่ฮะ ขึ้นมาแล้วว่า hello from bun นะ ก็คือจะเป็น response ตามนี้เลยนะครับผม โอเคนะฮะ อ่า ทีนี้ถัดมานะครับ เรามาดูการติดตั้งแพ็กเกจเสริมนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เดี๋ยวผมจะติดตั้งเป็น Axios นะ อ่า สมมุติว่าเราจะใช้ Axios มาใช้ในการแบบดึงข้อมูลจาก เอ พี ไอ นะครับ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวผมจะปิดเซิร์ฟเวอร์ก่อนก็คือกด Ctrl C นะครับ แล้วก็ทุกคนสามารถใช้คำสั่ง bun add ตามด้วยชื่อแพ็กเกจที่เราจะติดตั้งก็คือ Axios นะครับ ก็ enter เลยปุ๊บ อ่า เห็นไหม ก็รอสักครู่หนึ่ง ก็รวดเร็วมากๆนะครับผม เห็นไหมเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาที่เราจะเอามาใช้งานเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ เราก็มาที่ด้านบนเลยนะครับผม ผมเนี่ยก็จะมีการ import มา อ่า import axios from axios แบบนี้เลยนะครับผม โอเค แล้วก็เราก็เอามาเรียกใช้นะนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมก็จะใช้ axios get แล้วก็ผมจะยิงอ่าไปที่ เอ พี ไอ ตัวนี้นะ ก็คือ https นะครับ colon slash slash json placeholder typicode com slash users นะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีการรับนะครับ ก็คือเป็นข้อมูลมาก็ใช้เป็น then นะ แล้วก็ response จากนั้นเนี่ยก็จะมีการ console log นะครับ ก็คือดึง response มาแล้วก็เข้าถึง data นะครับ อ่ะ ตามนี้เลยนะครับผม ก็แค่นี้นะ ทีเนี้ยลองมาทำการ run ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้คำสั่งก็คือ bun run index dot ts ปุ๊บ อ่า ทุกคนก็จะเห็นว่านี่ฮะ พอเรา run ปุ๊บเนี่ย เห็นไหม ข้อมูลก็จะแสดงออกมาที่ terminal แล้วเห็นไหมนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยดึงข้อมูลมานะครับ อ่า เห็นไหมว่าการติดตั้งตัว package เสริมนะครับ ก็ง่ายมากๆเลยนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ เสริมให้อีกอย่างหนึ่งก็คือเผื่อใครที่อยากจะใช้ Bun แล้วก็อยากใช้เป็น hot reload นะครับไอ้ hot reload หมายถึงอะไร hot reload ก็คือเวลาที่เราพัฒนาโปรเจกต์ของเราเนี่ย เราต้องการให้มันมีการ auto reload ใช่ไหมนะครับ ตอนที่เราพัฒนา โดยที่เราไม่ต้องมาเปิดปิดเซิร์ฟเวอร์บ่อยๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ hot reload ได้ใน Bun นะนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวกด Ctrl C ก่อนนะครับ เราสามารถที่จะมาใช้งานตัว hot reload ตรงนี้ได้นะ ก็คือให้ทุกคนเนี่ยไปที่ package dot json นะครับ ก็ตรงเนี้ยให้ทุกคนมาเพิ่มนะครับ ในส่วนของ script นะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มต่อจากตรงนี้แล้วกันก็คือ private นะครับ อ่า ผมก็จะเพิ่ม script นะฮะ อ่า scripts นะครับ แล้วก็ เราจะมีสคริปต์ที่ชื่อว่า dev นะ แล้วก็ผมจะมีการใช้นะครับเป็น bun dash dash watch index dot ts อ่า นี่ครับ ก็จะเป็นคำสั่งตามนี้นะฮะ อ่า ก็กด save ไปแล้วก็ปิดไปนะครับ ทีเนี้ยเวลาที่ทุกคนเนี่ยอยากจะพัฒนาโปรเจกต์โดยการใช้ hot reload เนี่ย ทุกคนก็สามารถใช้คำสั่งเมื่อกี้ก็คือเป็น dev ตัวนี้ใช่ไหม วิธีการใช้ก็คือทุกคนเนี่ยจะต้องใช้เป็น bun นะครับ run dev อ่า ตามนี้เลยนะครับ โอเค ก็ลองกด enter ดู อ่า ทุกคนก็จะเห็นว่าก็สามารถใช้งานได้นะครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับ พอผม run เสร็จปุ๊บก็มีข้อมูลออกมานะครับ ทีนี้ลองมาลบดูอ่ะอย่างเช่น สมมุติว่าผมจะลบตัว Axios เนี่ย ผมลบทิ้งไปปุ๊บ เห็นไหมพอผมลบทิ้งไปเนี่ย มันก็จะมีการแบบ refresh หรือว่าเป็น auto reload อัตโนมัติเลย ซึ่งมันก็จะเหลือแค่ตัวนี้ เห็นไหมฮะ อ่า เป็น console log นะครับ ที่ผมแสดงออกมานะครับ โอเคนะ หรือถ้าผมลองเพิ่มดูอ่ะ อย่างเช่น ผมอาจจะเพิ่ม log ตรงนี้นะนะครับ ก็อย่างเช่นเอาเป็น test hot reload อะไรอย่างนี้นะครับ กด save ดู เห็นไหมก็จะมีแบบขึ้นมาทันทีเลยนะครับ คือสะดวกสบายมากๆนะนะครับ ตรงเนี้ยก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องติดตั้ง nodemon เหมือนใน Node.js นะ หรือว่าเป็น tool เพิ่มเติมเหมือนใน Node.js นะครับ เพราะว่า Bun เนี่ยเขาจะมี built-in ตัวเนี้ยก็คือรองรับเลยนะครับผม ตรงนี้จะบอกว่ามันรองรับ reload ทั้ง backend แล้วก็ front end ที่เป็น static file ด้วยนะนะครับ หรือว่าถ้าเราใช้ระบบใหญ่ขึ้นเนี่ยอย่างเช่น React หรือว่า Vite เนี่ย เราก็สามารถที่จะ integrate Bun ได้ด้วยเช่นกันนะนะครับผม อ่ะ ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมว่าคือ Bun เนี่ยก็เป็น JavaScript runtime ที่กำลังมาแรงเลยนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยก็อย่างที่พูดมานะว่าปัจจุบันเนี่ยคือเขาอัปเดตครั้งใหญ่นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็คือ หนึ่งจุดสองจุดสิบสอง นะครับ ที่ทำให้โค้ดเนี่ยมันมีความเข้ากันได้กับ Node.js ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะลองเปลี่ยนจาก Node.js มาลองใช้ Bun เนี่ย ผมมองว่าก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็มีความสนใจที่อยากจะเอา Bun เนี่ยมาสอนอยู่ในช่องนะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Bun เนี่ยก็คือบอกเลยว่าเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่เร็วมากๆนะนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพดีนะครับ มีความน่าสนใจมากๆนะนะครับ นั่นแหละถ้าใครอยากจะลองนะครับ ก็สามารถมาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งวิดีโอเนี่ยก็เป็นวิดีโอที่อยากจะพาทุกคนมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ Bun นะครับ เดี๋ยวในอนาคตผมคิดว่าอาจจะเอา tutorial อะไรมาสอนเพิ่มเติมอยู่นะครับ ยังไงก็รอติดตามนะครับ ซึ่งก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้จารย์โอมนะครับ ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้นะครับ เพียงแค่สมัครสมาชิก Supporter เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะได้รับนะครับ ก็คือจะเป็น badge เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นป้ายติดชื่อในช่องแชทนะครับ แล้วก็ Custom Emoji นะครับ เอาไว้ใช้เล่นกันได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโพสต์ลับนะครับ ที่เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถเห็นโพสต์นี้ได้นะครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่สมัครเป็น Membership นะครับ ก็ขอให้ติดตามแล้วก็ support จารย์โอมไปนานๆเลยนะครับผม จารย์โอมรักทุกคนครับ